โอ้ย ไกลครับนี่
ได้ครับ
ไกลอยู่เนาะ
ได้ครับ
อ๋อ ต้อง ต้องโฟเท่านั้นนะครับเนาะ
ครับผม
รถตู้ผมมาไม่ได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
รถธรรมดาก็คือเนาะ
อ๋อ
แต่อันนี้มันหน้าฝนเนาะ
ครับ
เนี่ยหน่อยครับ
นี่นะครับเนาะ
เจ้า บ้านป่าแสบเลยนะ พี่โนนะเจ็ด
ตอนนี้เอาถ่ายคนไข้ขึ้นรถใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวล็อกรถก่อนนะครับเดี๋ยวขึ้นไปเอาคนไข้ขึ้นมาแล้ว อยู่นี่ก่อน เดี๋ยวมารับ โอ้ ดินแดงแล้ว โอ้ยโอ้ย นี่แน่ถึงในหมู่บ้านแล้ว
อันนี้หมู่บ้านนี่ แต่บ้านจะต้องมีคน ถ้าเกิดผู้ป่วยมาขึ้นดอยมา ก็เลยเอารถขึ้นไป แล้วแบบถ้ามาเมื่อมี
หายใจเองได้ อันนี้ช่วยไว้แต่ได้เพราะว่าอะไรกลัวแกอีทแล้วแกอะไร
ครับ
เดี๋ยวผมผมลงแล้ว โอ้โห โอ้ย อืม นี่เราเรากำลังเอาคนป่วยกลับบ้านนะครับ โอ้โหต้อง ต้องโฟเท่านั้นนะครับเนาะ
ครับผม
รถตู้มาไม่ได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
รถธรรมดาก็คือครับ
อ๋อ
แต่อันนี้มันหน้าฝนเนาะ
ครับ
คือยากหน่อยครับ
อ๋ออยู่นี่ เปิดประสบการณ์ใหม่ รอบทิวเลยอ่ะ ขอดูเซลว่าเห็นหน่อยว่ามีรูเซล
เออแกทิชชู่หลังรถเอามา ถุงตรงนี้อันนี้ใส่ในถุงเลย
เรียบร้อยไป ตอนนี้นี่จะหนาวอยู่ครับหรือว่าอะไรแบบหนาวตลอดปีเหรอ
แต่ถ้าฮอนกับฮอนเหรอ
แต่เมื่อคืนเย็นอยู่ครับเหรอ
ครับเย็นเมื่อคืน ไปตามห้องเหมือนกันทองเนาะ
อ่าตามห้องเลย
ไม่เอามาถูกในทองว่ะ
ตะกี้ไม่ควบอะไรควบเลยเนี่ยควบได้อยู่บ้าง
ควบได้กันเนาะ
เอ้ถึงแล้วรถที่นี่
ไอ้ไอ้สัตว์
ขอบคุณครับ ครับเดี๋ยวพอครัวลงกันเลยครับ มาใช่ใช่มาหมดเลยครับ มาหมดเลยครับ โอเคครับขอบคุณครับ ครับครับผม
ไอ้ชายอยู่คนเดียวเหรอ
โคตรฮ้อนเลย
แอลกอฮอล์นี่ดีไหมก่อนเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับครับผมขอบคุณครับ เปิดประสบการณ์ใหม่
ขึ้นทำได้
เรานำคุณยายถึงบ้านเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวออกไป อำเภอฮอดแล้วบ้านไหนกับหมูเนี่ย
ไอ้ตรงนี้
บ้านไหนก็
อ๋อ
นั่น เมื่อกี้เขาได้เอาใส่กระบะขึ้นไปนะครับเนี่ย ทางกับแบบโอ้ถ้าฝนตกนี่คือมาไม่ได้เลยครับ ร้อยเลย ทางเขาข้างห้าเรื่องโหดมากเลยครับ อันนี้เขาอะไรออกไปฮอด เพื่อนมวยเนี่ย เพื่อน